ครับ ขณะนี้ท่านกำลังชม คลิป YouTube นะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปของ หมู่บ้านห้วยราบปากแควนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ นี่เป็นคลิปของชาวบ้านที่กำลังหาปลาอยู่ใน ประมงห้วยราบนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศนะครับ ที่เป็นท้องทุ่งของหมู่บ้านห้วยราบปากแควนะครับ การหาปลาของชาวบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ มีการลากลากอวนอยู่นะครับ กำลังลากอวนกันอยู่นะท่านเจมส์ครับ ลากคนเดียวครับ ลากอวนหาปลาสร้อยนะครับ นี่บรรยากาศกลางทุ่งนะครับ ท้องทุ่งตำบลปากแควครับ นี่เขาเรียกการจอดน้ำนะครับตอนนี้เห็นมีคนกำลังจอดน้ำยาอยู่นะครับแต่นี้จะทำไร่ยาสูบนะครับ ตอนนี้เรากำลังเลาะ เลาะจากประมงห้วยราบนะครับ ไปทางตัวหมู่บ้านนะครับ ทางขวามือนี่ตอนนี้เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ ซึ่งมีการทำการเกษตรหลากหลายนะครับ นี่เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ มีบ้านคนชุมชนมาอยู่กันเยอะนะครับแต่นี้ครับ แต่เมื่อก่อนไม่มีนะครับ มีแต่ท้องทุ่งเดี๋ยวนี้เจริญนะครับ บางๆนี่เป็นไร่ข้าวโพดครับ นี่เขาเรียกทุ่งปากแควครับ ที่มองไปนี่ก็เลยเป็นทุ่งปากแควเลยนะครับ เรามาขี่ชมบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ วันนี้เป็นวันที่สามมกรานะครับ เพิ่งหยุดตัดผมไปหลายวันนะครับ ช่างตัดผมนะครับวันนี้ขี่ทัวร์หมู่บ้านตัวเองนะครับ อากาศ อากาศเย็นสบายดีนะครับท้องทุ่ง ฟาร์มข้าวโพดไร่ข้าวโพดนะครับมันเป็นฟาร์มไก่นะครับโรงเชือดไก่นะครับ ซึ่งย้ายมาอยู่ใหม่ๆนี่เป็นหมู่บ้านห้วยราบนะครับเกือบลืมใน ใกล้หนองประมงครับนี่เป็นประปาเก่านะครับประปาหมู่บ้านเก่า นี่ครับ เดี๋ยวนี้สร้างประปาใหม่นะครับ นี่เป็นบ้านเพื่อนเมย์นะครับ บุญเลิศนะครับ บ้านยายพวนนะครับ บ้านนิดนะครับ ขี่รถถ่ายรูป เมื่อกี้เจอคุณแม่นะครับกำลังซื้อของอยู่นะครับ เราจะแซงรถคันนี้ไปนะครับ ขี่รถถ่ายรูป นี่เป็นบ้านลุงเล็กนะครับ นี่เป็นสะพานนะครับสะพาน ขึ้นข้ามคลองนะครับ นี่เป็นบ้านอานะอัปปี้นะครับ ตอนนี้ไปอยู่เมืองนอกแล้วครับไม่ได้ขายของแล้วนี่นี่เป็นบ้านญาติๆนะครับ บ้านนักบุญนะครับบ้านบ้านตุ๊กกี้นะครับนั่นแหละในบ้านปู่กับย่านะครับ นี่บ้านปู่กับย่านะครับ นี่เป็นบ้านนาลินะครับและนู่นเป็นบ้านผมนะครับนี่เป็นการทำไร่ของน้าต่อยนะครับญาติกันนะครับ นี่ครับนี่เป็นบ้านผมนะครับบ้านพ่อบ้านแม่นะครับ วันนี้เพิ่งมีการเก็บดาวเรืองกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายดาวเรืองกันนะครับ เราจะเข้าไปในบ้านนะครับมีลูกสมุนอยู่เยอะนะครับ อันนี้เป็นบ้านที่เขามาสร้างใหม่นะครับ มาสร้างสองหลัง นี่เป็นบริเวณบ้าน บ้านอบตสำรวมนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ได้เก็บดาวเรืองกันนะครับ วันนี้ก็จัดเข้าถุงเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับสวนดาวเรืองของอบตรวมใช้ชื่อว่าสวนสอนรามนะครับ นี่เป็นดาวเรืองนะครับก็ดูกันนะครับดอกละบาทนะครับ ดอกละบาทดอกละห้าสิบตังค์ก็คำนวณดูนะครับว่าเก็บครั้งหนึ่งได้เท่าไหร่นะครับนี่เป็นบริเวณตัวบ้านนะครับ นี่เป็นบ้านที่มาสร้างใหม่นะครับ พอดีแบ่งขายที่ให้เข้าไปแล้วเขาก็มาสร้าง ไม่รู้ว่าทำเป็นบ้านอยู่หรือบ้าน เช่านะครับ นี่คุณแม่นะครับ คุณแม่เดินมานะครับ แล้ววันนี้เก็บไหมปะวันนี้เก็บปะ เก็บเหมือนกัน อ่า นี่เป็นบ้านลุงบนนะครับร้านค้านี่ครับเป็นบ้านหลังใหม่นะครับก็มาสร้างกันนะครับ ปิ้วปิ้วออกกล้องหน่อย <laughs> นี่เป็นร้านลุงบนนะครับร้านป้าแจ๋วนะครับ อันนี้เป็นบ้านของน้ำไม้นะครับ นี่เป็นสามแยกห้วยราบนะครับสามแยกปากแควลุงเป็นร้านยายน้องนะครับขายของนะครับ นี่เป็นบ้านที่มาสร้างใหม่มาอยู่กันใหม่นะครับ เดี๋ยววันทางหน้านี่จะเป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ นี่ก็เป็นไร่ของ แม่นะครับไร่พริกกระดาวเรืองนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะไปชมร้านกันนะครับร้านตัดผมสไตล์คูนบาร์เบอร์ครับ ซึ่งอยู่ห้วยราบกลางทุ่งนี้นะครับ เป็นร้านตัดผมเดี๋ยวเราจะเปิดตอนเก้าโมงนี่ครับนี่เป็นไร่ยาสูบ วันนี้ทำยาสูบกันนะครับ นี่เป็นบ้านมาทำบ้านเช่านะครับ แต่ยังกำลังจะเปิดให้บริการนะครับ นี่เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ แต่ทางซ้ายมือนี่เป็นร้านเนี่ยชิคเก้นโฮมครับของพี่อึ่งกับพี่ไก่นะครับ ซึ่งวันนี้จะเปิดบริการหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ หลังจากหยุดปีใหม่กันนี่เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ แล้วถึงแล้วครับร้านตัดผมสไตล์คุณ วี อ่านี่ครับ จากทัวร์กลางทุ่งมาจนถึงร้านตัดผมสไตล์คุณนะครับ นี่นะครับ อยู่หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรเลยนะครับ หาง่ายครับมาเจอหมู่บ้านเอื้ออาทรก็เจอเลยครับอยู่หน้าหมู่บ้านนะครับ ปิ๊บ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  <laughs> ร้านตัดผมนะครับ แล้วใช้บริการกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ถ่ายทำโดยช่างแอมเองครับ แล้วเจอกันครับ